มาที่สนามบินดอนเมือง ผู้โดยสารในประเทศ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ตรุษจีนนะคะ น่ารักมากเลย ร้านอาหารที่ดอนเมือง น่ากินทุกอย่าง แต่ราคาน่าจะแรง ขนมปังนมควาย ไม่ใช่ ใช่หรือเปล่านมควาย ใช่จริง อเมซอน แก้วที่สองลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องกินแก้วหนึ่งก่อน บอนชอน ขนมปังหอมมากอะ Japan Light Cheese หอมหอมหอมออกมาข้างนอก ขนมปัง เบอร์เกอร์คิง ออคาเฟ่ ของที่เซเว่น เที่ยวบินขาออก สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก ค่ะ ดาวคอฟฟี่ โอ้ย มีเบเกอรี่น่ากินนะคะ ขนมปัง ออกขึ้นเครื่อง สามสิบห้า ห้องน้ำ มีสนามเด็กเล่นให้เล่นด้วย มีฮาลาลฟู้ดด้วย ซาลาเปา แบล็คแคนยอน
Twenty flight D three five two two bound for Buriram Airport.
สายการบินแอร์เอเชียถึงแล้วค่ะ ท่าอากาศยานบุรีรัมย์ ทางออกรอรับกระเป๋า มีรถมารับ วาร์ปถึงแล้ว